สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะตรงนี้ทางคุณลูกค้าได้ลงทะเบียนการ train Inventory ของคลัง Gosell ไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำไมมีแค่เราสองคนนะลูก
ตรงนี้จะขึ้นอยู่กับทางลูกค้าเลยค่ะอาจจะมีบางท่านที่ลงทะเบียนไว้แล้วไม่ได้เข้ามาในลิงก์อะค่ะเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่ามีท่านเดียวเดี๋ยวอ่า
อ๋อ
ใช่ค่ะทางเมย์ก็เดี๋ยวจะ train เริ่ม train เลยก็ได้ค่ะ
พระตกใจเลยเนี่ยพี่รู้สึก
<laughs>
พี่ private ดีมากเลยอะ <laughs> น้องน้องเมย์ใช่ไหมคะพี่ม้านะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวยังไง
จริงๆน้องน้องนิวเยียร์ดูแลพี่ม้าอยู่
อ่า อ๋อโอเคได้เลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ
แต่ ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะสำหรับตัวเมนู Inventory นะคะหรือว่าคลังสินค้าของเราค่ะหากทางร้านค้ายังไม่ได้เปิดใช้งานนะคะตรงเมนูตรงนี้เขาจะให้คลิกเข้าไปเนาะแล้วก็ ให้เปิดใช้งานคลังก่อนค่ะตรงนี้คุณพี่มาได้ทำการเปิดคลังเรียบร้อยแล้วหรือยังคะ
ยังเลยค่ะพี่เพิ่งเชื่อมเองเพิ่งเชื่อมร้านเอง
โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ยังไม่ได้เปิดคลังร้านค้าเนาะเขาก็จะขึ้นว่าต้องการเปิดคลังหรือไม่ก็สามารถคลิกเปิดคลังได้เลยนะคะ หลังจากเปิดคลังเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าจอก็จะขึ้นเป็นรายการสินค้าคงคลังนะคะที่มีอยู่ในคลังเราทั้งหมดให้ลักษณะนี้เลยค่ะ ซึ่งนะคะสินค้าในคลังนะคะก็สามารถคลิกเข้าไปตรวจสอบข้อมูลตัวสินค้าได้นะคะ หากว่ามีการแนบรูปภาพหรือว่าระบุรายละเอียดไว้ในตัวสินค้าค่ะ ตรงนี้ก็จะถูกดึงเข้ามาด้วยสำหรับข้อมูลสินค้าคงคลังค่ะ ตรงนี้ก็จะแสดงนะคะ รายการสินค้าพร้อมขายแต่ละคลังค่ะว่า คลังนี้มีจำนวนเท่าไหร่คลังนี้มีจำนวนเท่าไหร่ ในกรณีที่ทางร้านมีหลายคลังเนาะอาจจะมีคลังหลัก คลังกทมคลังต่างจังหวัดนะคะคลังเหนือคลังใต้อะค่ะเขาก็จะแสดงสินค้าที่คงคลังในแต่ละคลังให้เลยนะคะ ต่อไปค่ะแจ้งเตือนสต็อกค่ะตรงนี้ทางร้านค้าสามารถกำหนดจำนวนขั้นต่ำนะคะของสินค้าพร้อมขายค่ะว่าเมื่อสินค้าถึงเท่าไหร่นะคะระบบจะทำการแจ้งเตือนสถานะว่าสินค้าดังกล่าวใกล้จะหมดแล้วนะคะเพื่อให้ทางร้านค้า ทำการเติมนะคะสต็อกได้ทันท่วงทีนะคะ จะได้ดำเนินการพร้อมขายได้ตลอดเวลา ด้านล่างค่ะก็จะเป็นการแสดงการเคลื่อนไหวของรายการสินค้านั้นๆนะคะ ว่ามีการนำเข้านะคะ หรือว่านำออกนะคะ จากประเภทไหนบ้างถ้าเกิดว่าตามหน้าจอนะคะ ตรงนี้รายการสินค้า SKU นี้ค่ะ เขามีการสร้างคลังนะขึ้นมาใหม่ก็คือเป็นการกำหนดนะคะ คลังเข้ามา 90 ชิ้นนะคะ ตอนสร้างคลัง แล้วก็มีการจัดซื้อเข้ามา 200 ชิ้นนะคะ ประมาณนี้เลย แท็บสุดท้ายเนี่ยจะเป็น log ประวัติการทำรายการค่ะ ที่จะบันทึกนะคะ ประวัติการทำรายการของสินค้าแต่ละ SKU นั้นๆไว้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวคลังสินค้าค่ะ ตรงนี้ในกรณีที่ทางร้านค้ามีหลากหลายคลัง สามารถทำการสร้างคลังสินค้าของตนเองได้นะคะ ก็ระบุชื่อคลังนะคะได้เลย เช่นอาจจะมีอีกคลังหนึ่งนะคะ อยู่ที่อีสานเราก็ใส่ชื่อเป็นคลังอีสานก็ได้ แล้วก็ระบุที่อยู่เลือกที่อยู่นะคะ ที่มีอยู่ในระบบ ในกรณีที่ที่อยู่ดังกล่าวอะค่ะ ไม่มีอยู่ในระบบก็สามารถไปที่เมนูตั้งค่านะคะ แล้วก็จัดการที่อยู่เพิ่มที่อยู่เข้าไปใหม่ได้เลยเนาะ แล้วก็เขาก็จะดึงที่อยู่ขึ้นมาให้ค่ะ แล้วก็นำมาสร้างคลังอีกคลังหนึ่งของเราก็ได้ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกเลย หากต้องการใช้งานคลังไหนเนี่ยบ่อยๆในการที่ระหว่างที่เราทำการออก tracking อะค่ะ ระบบเขาก็จะมีหน้าให้เลือกว่าจะให้ตัดคลังไหนอีกรอบนึงเนาะ หน้านั้นนะคะเขาจะ default นะคะ เป็นค่าเริ่มต้นของคลังหลักที่เราเลือกไว้ก่อนค่ะ ทางร้านค้าก็สามารถเลือกได้เลยว่าต้องการให้ตัดคลังไหนนะคะ เป็นค่าเริ่มต้น ต่อไปค่ะ การเปลี่ยนแปลงจำนวนนะคะ การเปลี่ยนแปลงจำนวนก็จะเป็นการเพิ่มสต็อก ลดสต็อกนะคะ ของสินค้าคลังนั้นๆนะคะ เมื่อเราคลิกสร้างการเปลี่ยนแปลงนะคะ ลำดับแรกเลยเขาจะให้เราเลือกตัวคลังเนาะ ในกรณีที่มีรหัสอ้างอิงนะคะ หรือว่าไฟล์ต่างๆ อาจจะเป็นใบเสร็จ หรือว่าอะไรก็ตามเนาะ ถ้าเกิดว่าเรามีการที่จะเพิ่มสินค้าเข้าคลัง อาจจะเป็นใบเสร็จ ใบจัดซื้อต่างๆนะคะ ทางร้านค้าสามารถแนบไฟล์ เพื่อเป็นหลักฐานในการเปลี่ยนแปลงจำนวนคลังก็ได้เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นเราก็เลือกสินค้านะคะ ที่เราต้องการเปลี่ยนแปลง สามารถเลือกได้มากกว่า 1 รายการ SKU นะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการสั่งสินค้าเข้าสต็อกเนาะทีเดียวพร้อมๆกันหลาย SKU เราก็เลือกได้เลย ประเภทก็มีการเพิ่มการลดนะคะ สามารถเพิ่มสต็อกลดสต็อกได้จากหน้านี้เลยค่ะ ด้านหลังเขาจะเป็นจำนวนพร้อมขายนะคะ ก็คือจำนวนสต็อกที่มีอยู่ในคลังนั่นเองค่ะ เราก็ดูได้เลยค่ะ สมมติอันนี้เหลือ 1,000 เนาะ เราอาจจะสั่งเพิ่มเข้ามาอีก 1,000 ค่ะ อันนี้มี 50,997 เราก็อาจจะสั่งเป็น 3 เนาะ เพื่อให้ครบ 60,000 นะคะ นี่ก็สั่งเพิ่มอีก 1,000 เพื่อให้เป็น 2,000 ค่ะ ตามนี้ได้เลย อันนี้ก็เป็น 11 จะได้ครบ100ก็ได้นะคะ เมื่อเราสร้างการเปลี่ยนแปลงนะคะ สินค้าเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ค่ะ พอสร้างการเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสามารถคลิกเข้าไปดูการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวได้ด้วยนะคะ ว่ามีการเพิ่มจำนวนสินค้าชิ้นนี้เท่าไหร่ลดเท่าไหร่นะคะ มีทั้งหมดเลย ถ้ามีการแนบไฟล์ไว้นะคะ ข้อมูลตรงนี้ก็จะแสดงขึ้นให้ด้วยเนาะ พร้อมประวัติการทำรายการนะคะ เก็บล็อกทุกการทำรายการเลยสำหรับการเปลี่ยนแปลงข้อมูลหลังจากที่เราเปลี่ยนแปลงข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนแปลงจำนวนเนาะ ก็คือการเพิ่มลดสต็อกของเรานั่นเอง ที่เมนูการเคลื่อนไหวค่ะ เขาก็จะแสดงด้วยนะคะ ว่าเรามีการเคลื่อนไหวโดยการเปลี่ยนแปลงจำนวนค่ะ สินค้า 5 SKU นี้นะคะ ที่เราเพิ่งทำการเพิ่มสต็อกเข้าไปเมื่อสักครู่นี้เลยอยู่ตรงนี้เนาะ ก็มี เพิ่มเข้านะคะ จากการเปลี่ยนแปลง 11 ชิ้นนะคะ แล้วก็สินค้าชิ้นนี้เนาะมีการเพิ่มเข้า 1,000 ชิ้น สินค้าชิ้นนี้มีการเพิ่มเข้า 1,000 ชิ้น สินค้าชิ้นนี้มีการเพิ่มเข้า 3 ชิ้น ค่ะ สำหรับหน้าการเคลื่อนไหวนะคะ เขาก็จะแสดงการเคลื่อนไหวของสินค้าทั้งหมดอยู่ 4 ประเภทนั่นเองนะคะ ลำดับแรกก็คือเป็นการจัดส่ง ถ้าเป็นการจัดส่งเนาะก็จะเกิดจากการที่เราทำการออก tracking หรือว่าจัดส่งสินค้าประเภทนั้นๆไปนะคะ ตรงนี้เนื่องจากว่าตัวร้านค้าของเมย์เนาะเป็นร้านเทสค่ะ ก็เลยไม่ได้มีการส่งจริง ถ้าเป็นร้านค้าจริงๆนะคะ เมื่อมีการจัดส่งและทางร้านค้าค่ะ กรองตามการจัดส่ง เขาจะขึ้นเลยค่ะว่าสินค้า SKU ใดบ้างนะคะ -1 ออกไปเนื่องจากว่ามีการจัดส่งให้กับลูกค้านั่นเอง ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการประเภทสินค้าคงคลังนะคะ ความเคลื่อนไหวก็คือเป็นการสร้างคลังนะคะ ขึ้นมาใหม่นั่นเอง ก็จะ กรองขึ้นมาตามนี้เลยนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่ามีการสร้างคลังของสินค้าชิ้นใดบ้างนะคะ เข้ามากี่ชิ้นกี่ชิ้นนะคะ ระบบเราก็มีการแสดงการเคลื่อนไหวของสินค้าทั้งหมดเลย ต่อไปเนาะเป็นการเปลี่ยนแปลงจำนวนนะคะ ก็คือที่เมย์ทำไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก็คือเป็นการแอดเข้านะคะนำออกของสินค้าต่างๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงจำนวนนะคะ โดยการนำสินค้าออกนั่นเองนะคะ 49,003 ชิ้นเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เป็นการจัดซื้อนะคะ ก็คือเป็นการจัดซื้อเข้ามาในระบบนั่นเอง เดี๋ยวสำหรับการจัดซื้อนะคะ เดี๋ยวเมย์จะอธิบายในส่วนต่อไปเนาะ เขาก็จะแสดงให้เห็นว่าเรามีการจัดซื้อสินค้า SKU นี้เข้ามา 200 ชิ้นนะ SKU นี้เข้ามา 200 ชิ้นประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปในส่วนของการจัดซื้อเนาะ เดี๋ยวเราต้องไปที่เมนูผู้ผลิตก่อน สำหรับร้านค้าค่ะที่มีผู้ผลิตนะคะ หรือว่า ซัพพลายเออร์เนาะ ที่เราทำการสั่งซื้อสินค้าเป็นประจำกับเขาอะค่ะ ทางร้านค้าก็สามารถมาสร้างผู้ผลิตได้ที่เมนูผู้ผลิตตรงนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวเมย์จะสร้างนะคะ เป็น บริษัท สกินแคร์แล้วกันเนาะ แล้วก็ใส่ระบุชื่อติดต่อได้เลยนะคะ สำหรับข้อมูลนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าทางร้านมีทั้งหมดครบถ้วนก็สามารถระบุเป็นข้อมูลติดต่อได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีครบเนาะตรงนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าระบบเราไม่ได้บังคับนะคะ เรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกได้เลย ค่ะระบบเขาก็จะสร้างผู้ผลิตของเราขึ้นมาให้นะคะ แล้วทีนี้เราไปดูที่เมนูการจัดซื้อเนาะจะเป็นการเพิ่มการจัดซื้อต่างๆค่ะสำหรับตัวบริษัทที่มีฝ่ายจัดซื้อเนาะเป็นผู้สั่งซื้อสินค้าเข้ามาค่ะสำหรับเมนูนี้ก็สามารถเลือกนะคะได้เลยว่าเราสั่งซื้อสินค้า SKU นั้นๆมาจากผู้ผลิตคนไหนนะคะวันที่จัดซื้อระบบนะคะจะดึงมาจากข้อมูลวันที่ปัจจุบันให้อยู่แล้วคลังสินค้าค่ะ อันนี้เราก็เลือกได้เลยว่าเราต้องการที่จะสั่งสินค้าเข้าคลังไหนนะคะ ภาษีถ้ามีการจ่ายภาษีเนาะก็เลือกได้เลยคำนวณภาษีรวมกับค่าสินค้าที่เราสั่งในล็อตนี้นะคะ ก็สามารถเลือกได้เลย ต่อไปค่ะรายการสินค้าตรงนี้เนาะเราก็ระบุได้เลยค่ะเดี๋ยวเราเลือกตัวสินค้าที่มีศูนย์แล้วกันเนาะเพราะว่าเราต้องสั่งสินค้าเข้านั่นเอง ทีนี้นะคะหลังจากที่เราเลือกตัว SKU เรียบร้อยแล้วเราก็ระบุจำนวนได้เลยค่ะ ถ้ามีต้นทุนก็ระบุได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้ามีส่วนลดนะคะจากผู้ผลิตก็ใส่ลงไปได้เลยเช่นเดียวกันหลังจากนั้นก็กดบันทึกได้เลยค่ะ สำหรับเมนูการจัดซื้อ
ขอสอบถามนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ
ไอตัวต้นทุนที่เราใส่ไปเนี่ยมันจะถูกเอามา calculate ตอนไหนอะคะ
ตรงนี้ค่ะปัจจุบันเราจะยังไม่ได้มีการ calculate ในส่วนของกำไรขาดทุนให้ค่ะแต่ในอนาคตนะคะในเฟสต่อไปเรากำลังจะมีค่ะตรงนี้ทางเราก็เลยให้ทางลูกค้าค่ะถ้าใส่ได้ก็ใส่ไว้ก่อนเพื่อเก็บเป็นข้อมูลไว้ในระบบ ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
เพื่อ ค่ะ แล้วก็สำหรับตัวเมนูการจัดซื้อนะคะ ตรงนี้จะ สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดนะคะ กดยืนยันแล้วก็ยกเลิกได้สำหรับการจัดซื้อที่สั่งเข้ามาค่ะ ระบบเขาจะไม่ยืนยันแล้วก็เข้าคลังของเราเลย ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดซื้อค่ะ จะต้องมาตรวจสอบนะคะ ความถูกต้องของการจัดซื้อก่อนว่าสินค้าครบถ้วนไหมหรือว่ามีสั่งเข้ามา 10,000 ชิ้น เสียหายไปกี่ชิ้นนะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะ ถ้าเกิดว่าถูกต้องตามนี้เนาะเราก็กดยืนยันได้เลยด้านล่าง แต่ถ้าเกิดว่าไม่ถูกต้องนะคะทางฝ่ายจัดซื้อก็สามารถยกเลิกการจัดซื้ออันนี้ออกไปได้เช่นเดียวกันค่ะหลังจากที่ทางร้านค้ากดยืนยันนะคะ การจัดซื้อเรียบร้อยแล้ว สินค้าที่เราทำการจัดซื้อค่ะ จึงจะไปเข้าคลังนะคะ ก็คือจะไปแสดงอยู่ที่รายการเคลื่อนไหวเนาะเราก็มาตรวจสอบได้ค่ะว่าเรามีการจัดซื้อเข้ามา 5 SKU นี้ค่ะ SKU ละ 10,000 ชิ้นประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเมนูคลังนะคะ การตัดสต็อก การเพิ่มการลดเนาะ แล้วก็การแจ้งเตือนสต็อกด้วยเมื่อใกล้จะหมดนะคะ ต่อไปตรงนี้เดี๋ยวเราจะไป ที่เมนูการเชื่อมต่อสินค้ากันสำหรับตัวเมนู
พี่ขอโทษนะคะขออีกเรื่องได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ในส่วนของสต็อกอะค่ะถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เข้ามาทำตรงจัดซื้ออะเราไปเพิ่มดื้อๆเลยในคลังได้ไหมในสินค้าได้ไหม
ถ้าเกิดว่าต้องการเพิ่มเข้าไปเลยอะค่ะ ก็จะเป็นเมนูการเคลื่อนไหว ขออภัยค่ะ การเปลี่ยนแปลงจำนวนตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาสร้างการเปลี่ยนแปลงจำนวนที่เมย์แนะนำไปตอนต้นเมื่อสักครู่นี้ค่ะ พอเราเพิ่มเข้าไปได้เลยมันก็จะเข้าคลังเลย
เอ่ อ หมาย หมายถึงว่าสินค้ามันยังไม่เคยถูกบรรจุอยู่ในคลังเลยอะค่ะแบบเป็นสินค้าใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
ต้องการเพิ่มสินค้าใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ต้องมาจัดซื้ออย่างเดียวเหรอคะ
ถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าใหม่นะคะ ตรงนี้ก็แนะนำให้มาเพิ่มสินค้าตรงนี้ค่ะ ก็คือเราต้องเพิ่มสินค้าเข้าไปในระบบก่อนค่ะ
อ๋อ ค่ะ พอเพิ่มสินค้าในระบบมันก็จะไปเด้งที่คลังอัตโนมัติใช่ไหมคะ
ถูกต้องใช่ค่ะ
อ๋อเราไม่ต้องทำจัดซื้อก็ได้ใช่ไหมพี่กำลังคิดว่าปกติจัดซื้อพี่มีระบบแยกต่างหากไง
อืมค่ะ ถ้าเกิดว่าต้องการเพิ่มสินค้าใหม่ที่มันยังไม่เคยมีอยู่ในร้านค้าเลยอะค่ะ พี่ม้าจะต้องทำการสร้างสินค้าก่อน ก็คือสินค้าของเราจะมี3รูปแบบเนาะมีมาตรฐานก็คือเป็นสินค้าเดี่ยวค่ะ ไม่มีสีไม่มีไซส์สินค้ามีตัวเลือกแล้วก็จัดเซต ค่ะพอเพิ่มสินค้าเข้าไปปุ๊บรายการสินค้าของเราอะค่ะถึงจะไปอยู่ที่รายการสินค้าคงคลัง หลังจากนั้นหากต้องการที่จะเพิ่มลดจำนวน ก็จะต้องมาทำการสร้างการเปลี่ยนแปลงจำนวนที่หน้านี้ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอเค ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่เมนูการเชื่อมต่อสินค้านะคะสำหรับการเชื่อมต่อสินค้าก็จะเป็นการเชื่อมสต็อกระหว่างสินค้าในระบบ Gosell นะคะ กับสินค้าบน Marketplace ของเรา ซึ่งก่อนที่เราจะสร้างการเชื่อมต่อสินค้าหรือว่า Product Link ของเราอะค่ะ ทางร้านค้าจะต้องทำการเชื่อมต่อตัว Marketplace กับระบบ Gosell ของเราก่อนนะคะ ก็คือไปที่เมนูเชื่อมต่อ แล้วก็ไปที่หัวข้อ Marketplace ได้เลยค่ะ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อ Marketplace นะคะ ช่องทางต่างๆให้เรียบร้อยเลย ก่อนที่เราจะทำการเชื่อมต่อ Marketplace เนาะ ถ้าเกิดว่าร้านค้าไหนที่ยังไม่เคยมี Marketplace หรือว่ายังไม่ได้มีสินค้าอยู่ใน Marketplace อะค่ะ แนะนำให้ทำการสร้าง แล้วก็จัดการตัวสินค้าบน TikTok Shopee Lazada ต่างๆ ให้เรียบร้อยก่อนเนาะ แล้วค่อยมาเชื่อมต่อ เพราะว่าหลังจากเชื่อมต่อ Marketplace เรียบร้อยแล้วอะค่ะ ระบบของเราอะค่ะ ก็จะดึงสินค้า ดึงข้อมูลสินค้าจาก Marketplace เข้ามาให้ด้วย เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นสินค้าที่เราอยู่บน Marketplace เนาะ ก็จะแสดงช่องทางเป็น Shopee ขึ้นมาให้ค่ะ หลังจากที่เราเชื่อมต่อสินค้าจัดการสินค้าบน Marketplace เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทำการเชื่อมต่อตัวสต็อกนะคะ ให้ตัดแล้วก็อัปเดตคืนกลับไปพร้อมๆกันทุกช่องทางค่ะ ลำดับแรกก็มาที่เมนูการเชื่อมต่อสินค้าค่ะ แล้วก็เลือกสร้างการเชื่อมต่อ หลังจากนั้นก็ระบุชื่อสินค้าของเราได้เลยนะคะจำนวนที่ขายได้นะคะ ตรงนี้จะไม่ใช่จำนวนสต็อกจริงๆของเราเนาะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ เสื้อนะคะ ตัวสินค้านี้คลังสต็อกจริงๆของเราอาจจะมีอยู่แค่ 10,000 ชิ้นนะคะ แต่ว่าเราสามารถสร้างจำนวนที่ต้องการขายบน Marketplace ได้เลย อาจจะเป็นสัก 20,000 ชิ้นเนาะ เพื่อสำรองสต็อกไว้ในกรณีที่อาจจะเกิดแคมเปญต่างๆที่ทาง Marketplace อะค่ะ ระบุเงื่อนไขว่าต้องมี SKU มากกว่าเท่านี้ถึงจะร่วมแคมเปญได้ หรือว่าทางร้านค้าอาจจะต้องการตั้งเพื่อให้เพียงพอต่อการขายทุกๆช่องทาง อันนี้ก็สามารถสร้างขึ้นมาได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ระบุรายละเอียดหรือไม่ระบุก็ได้นะคะ อันนี้ระบบเราไม่ได้บังคับ หลังจากนั้นก็ทำการเลือกนะคะตัวสินค้าที่เราต้องการเชื่อมต่อ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าบน Shopee ของเรานะคะ แล้วเราก็เลือกสินค้าหลักที่มีอยู่ในระบบ ซึ่งตัวสินค้าหลักกับสินค้าบน Marketplace อะค่ะ ทางร้านค้าจะต้องสร้างสินค้าหลักบนระบบของเราไว้ด้วยนะคะ จึงจะสามารถนำมาเชื่อมต่อกันได้ที่เป็น SKU เดียวกันเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตสมมุติเป็นตัวนี้ละกัน สมมุติว่า2
เราสร้างสินค้าที่ SKU เดียวกันได้ด้วยใช่ไหมคะ
ก็คือสมมติว่าทางร้านค้าค่ะขายเสื้อกันหนาวตัวนี้เนาะสีครีม ซึ่งสินค้าตัวนี้มีอยู่บน Shopee ค่ะ และทางร้านค้าจะต้อง
อ๋อ เข้าใจละ
สร้างสินค้าเสื้อกันหนาวสีครีมอะค่ะ ไว้ในเมนูสินค้าที่บน Gosell ด้วย ให้เป็น SKU เดียวกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ก็จะเป็น 2 ชิ้นนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าทางร้านค้ามี Lazada Shopee TikTok Shop Line Shopping เนาะที่เป็น SKU เดียวกัน ก็สามารถเลือกขึ้นมาได้เลยนะคะ พอเลือกเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็คลิกไปที่จัดการสินค้าคงคลัง ระบบค่ะเขาจะให้เลือกนะคะว่าต้องการใช้งานคลังเดิมที่มีอยู่นะคะ ก็คือเขาจะใช้เป็นคลังเดิมเลย คือคลังสินค้าหลักของเรา หรือว่าต้องการสร้างรายการสินค้าคลังใหม่เนาะ ถ้าเกิดว่าให้สร้างคลังใหม่เขาจะให้เลือกคลังก่อนค่ะ แล้วทางร้านค้านะคะ ก็ใส่ราคาต้นทุนจำนวนสินค้าพร้อมขาย แล้วก็แจ้งเตือนสต็อกได้เลยนะคะ ราคาต้นทุนตรงนี้อาจจะระบุหรือไม่ระบุก็ได้เนาะตามต้องการ จำนวนสินค้าพร้อมขายคือจำนวนที่เราต้องการจะอัปเดตนะคะไปที่คลังสินค้าของเรานั่นเอง อันนี้เป็นสต็อกจริงๆแล้วนะคะ ไม่ใช่สต็อกบน Shopee Lazada แจ้งเตือนสต็อกใกล้หมดเนาะเมื่อเราทำการส่งสินค้าออกไปนะคะ จนจำนวนสินค้าพร้อมขายเหลือ 15 ชิ้น ระบบก็จะแจ้งเตือนสต็อกว่าใกล้จะหมดเนาะที่รายการสินค้าคงคลังด้วย อันนี้ก็ระบุได้เลยตามนี้เนาะแต่เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตใช้งานเป็นคลังเดิมแล้วกันนะคะ แล้วก็กดบันทึกได้เลย ระบบเขาก็จะขึ้นสร้างการเชื่อมต่อสินค้าสำเร็จเนาะเมื่อสักครู่นี้เราระบุจำนวนที่ขายได้เป็น 20,000 ค่ะจำนวนตรงนี้ค่ะเขาก็จะไปอัปเดตขึ้นที่หน้า Marketplace ให้ก็คือหน้า Shopee ของเราให้เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตเปิดเป็นหน้า Shopee เมื่อสักครู่นี้เนาะเราทำการอัปเดตจำนวนสินค้าพร้อมขายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่ SKU ของเรากันค่ะ นี่ตรงนี้เนาะเสื้อสีครีมตัวนี้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ เมย์ได้เซตไว้บนหน้า Gosell นะคะว่าเป็น 20,000 เขาก็จะขึ้นเป็น 20,000 ให้เดี๋ยวเราทดลองเปลี่ยนแปลงจำนวนดูว่าหากว่า สมมติจำนวนสินค้าพร้อมขายเนาะใกล้จะหมดและจำนวนที่ขายได้ขออภัยค่ะใกล้จะหมดเราอาจจะเซตเป็น 30,000 ตรงนี้เขาก็จะแก้ไขให้เลยทันทีค่ะ ทางร้านค้าก็สามารถมาเซตนะคะจำนวนที่ขายได้ที่ต้องการอัปเดตขึ้นหน้า Marketplace ที่หน้านี้หน้าเดียวเลย ในกรณีที่เราเชื่อมต่อไว้ทุกช่องทางเนาะ แล้วก็แก้ไขแค่ตรงนี้ที่เดียวค่ะ ก็ทำการจัดการสต็อกบนทุก Marketplace ได้ทุกแพลตฟอร์มเลย ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับตัวขออนุญาตวนมาที่รายการสินค้าคงคลังนิดนึงค่ะสำหรับตัวรายการแจ้งเตือนสต็อกนะคะ หากว่าในกรณีที่สินค้าจำนวนพร้อมขายอะค่ะ ถึงขั้นต่ำเนาะตามที่เรากำหนดไว้ว่าให้แจ้งเตือนสต็อก สถานะสต็อกตรงนี้เนาะเขาก็จะขึ้นนะคะ แจ้งเตือนว่าสินค้าใกล้หมดนะคะ เราก็สามารถกรองดูได้ด้วยนะคะ เพื่อตรวจสอบนะคะว่าสินค้าดังกล่าวใกล้หมดแล้วหรือยังเนาะสำหรับสถานะสินค้าใกล้จะหมดนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าทำการสั่งซื้อสินค้าเข้ามาเนาะ แล้วทางร้านค้ามีการออก tracking แล้วก็จัดส่งนะคะ ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วเนาะ ระบบเขาก็จะตัดตัวสินค้าพร้อมขายที่รายการสินค้าคงคลังของเราค่ะ เมื่อตัดออกไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงจำนวนขั้นต่ำที่เราตั้งไว้เนาะ ตรงนั้นนะคะ ระบบเขาก็จะแจ้งเตือนให้ เขาก็จะขึ้น alert ขึ้นมาให้เพื่อให้ทางร้านค้าค่ะทำการเพิ่มนะคะจำนวนสินค้าพร้อมขายเข้าไป ซึ่งในกรณีที่จำนวนสินค้าพร้อมขายของเราอะค่ะ ตรงนี้ถูกส่งออกไปนะคะจนเหลือศูนย์นะคะ เขาก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นสินค้าหมดเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ ตรงนี้ค่ะสำหรับตัวรายการสินค้าคงคลังแล้วก็ตัวคลังสินค้าค่ะ ทางคุณลูกค้ามีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากให้เมย์อธิบายในส่วนไหนเพิ่มเติมไหมคะ
ถ้าในส่วนของคลังยังไม่มีนะคะ
โอเคได้ค่ะสำหรับการสร้างสินค้าการเชื่อมสินค้า Product Link กับ Marketplace ตรงนี้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้
ค่ะเดี๋ยวพี่ต้องไปลองใช้ดูก่อนเดี๋ยว
ได้
มีคำถามเดี๋ยวพี่ค่อยถามอีกที
ได้ค่ะยินดีค่ะถ้าเกิดว่าสำหรับวันนี้เนาะสำหรับการเชื่อมต่อคลังนะคะ Product Link ต่างๆค่ะแล้วก็ตัวจัดการคลังก็จะมีเท่านี้นะคะถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมเดี๋ยวเมย์ขออนุญาตจบการเทรนนะคะ
ค่ะคุณเมย์ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ